อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink กันต่อนะคะ มีบลิ้งค์เกาหลีค่ะ ที่ไปดูการอัดรายการอินกิกาโยเมื่อคืนนี้เนี่ยออกมาสปอย สรุปว่าลิซ่าค่ะมีการเปลี่ยนสีผมสมัยนะ เป็นสีดำแล้วจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม และพวกเขาค่ะก็ยังสปอยอีกด้วยนะคะว่า stage ที่รายการจัดให้เนี่ยมันคล้ายๆกันกับวัด หรือว่าเป็นแนวสถาปัตยกรรมแนวปราสาทอะค่ะที่มีเขี้ยวสีชมพูนะคะอยู่รอบๆประมาณ 10 อันได้ เจนนี่มีการถักผมเปียนะคะเหมือนใน MV ค่ะ ส่วนทางด้านโรเซ่ก็ทำผมเหมือนใน MV ด้วยเหมือนกัน พี่จีซูค่ะ ผมจะเป็นลอนๆนะคะ เจนลิสเนี่ยก็ไม่ได้แรปคู่กันค่ะ เหมือนว่าจะแยกกันถ่ายนะคะ กันคนละท่อน แล้วก็โรเซ่ค่ะมีการดีดกีตาร์นะคะ พี่ซูค่ะก็มีซีนเต้นกับแดนเซอร์ แล้วก็เห็นบอกว่าท่อนของพี่ซูค่ะคือดีมากๆนะคะ แล้วก็ท่าเต้นของน้องลิซ่าค่ะ จะทำให้พวกคุณนั้นคลั่งไคล้ไปได้เลยนะคะ โอ้แค่ฟังสปอยนะ ก็อยากดูแล้วนะคะ แต่ว่าเทปนี้ค่ะ อัดแล้วเนี่ยก็จะไปออกอากาศนะในวันที่ 28 สิงหาคมโน่นเลยค่ะ ก็อีกประมาณ 1 อาทิตย์นะ ก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงค่ะ และก็ตอนขากลับค่ะ ก็มีโมเมนต์น่ารักด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าค่ะ มีการเถียงกันกับบลิงด้วยนะคะ ลิซ่าค่ะบอกว่าอย่าวิ่งค่ะ แต่ว่าบลิงก็คือจะวิ่งตามรถนั่นเองนะคะ โถเธอก็เป็นห่วงบลิงนะ ก็กลัวว่าจะหกล้มค่ะ แต่ว่าบลิงค่ะก็สู้มากเลยนะคะ ตอบกับลิซ่าไปค่ะว่าฉันจะวิ่ง ฉันจะวิ่งอะไรแบบนี้ค่ะ น่ารักกันดีมากเลยจริงๆนะคะ มีการเถียงกันด้วยนะ แล้วก็สี่สาวแบล็คพิงค์ค่ะ เมื่อคืนนี้เนี่ยมีการเตรียมของนะไปให้บลิงเนี่ยเยอะเลยนะคะบลิงเกาหลีค่ะโชคดีมากๆ มีการได้พัดลมที่มันเป็นแบบพัดลมมือถือค่ะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยอากาศร้อนนะคะ ลองไปเช็คอุณหภูมิดูค่ะ ก็ร้อนไม่แพ้บ้านเราเลยค่ะ อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 32 องศานะคะ แต่ว่าความรู้สึกว่าเหมือนกับ 36 อะไรแบบนี้ค่ะ ร้อนตับแลบไม่แพ้กันเลยเนาะ แต่ว่าพัดลมที่ให้ไปค่ะ มันเป็นพัดลมใหม่ค่ะ ข้างในมันก็เลยไม่มีถ่านนะคะ แต่ว่าก็ได้ของจากสาวๆแบล็คพิงค์ที่เตรียมให้ไปเองกับมือแบบนี้นะ แค่นั้นเนี่ยบลิงก็แบบว่าแฮปปี้มากๆแล้วนะคะ แล้วก็เท่าที่ดูก็จะมี photocard มีเสื้อ มีอาหารนะคะ หลายอย่างมากๆค่ะ เห็นแล้วก็อิจฉาบลิงเกาหลีเขาอะนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็เห็นพี่จีซูค่ะ เธอก็ยังน่ารักนะ กลับมาแล้วเนี่ยเรียกว่าโหดึกแล้วอะต้องเรียกว่าเช้าแล้วของอีกวันหนึ่งอะนะ เธอค่ะก็ยังมีการมาอัปเดตคลิปนะลงใน IG ค่ะ แล้วก็บอกว่ามีความสุขมากๆนะที่ได้เจอบลิงในวันนี้อีกด้วยค่ะ น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ อยากว่าไปอาทิตย์หน้าแล้วจริงๆอะค่ะแหมเจอสปอยแบบนี้เข้าไปอะเนาะ ก็อยากดูมากๆเลยค่ะแอดก็เอาอัปเดตเนาะข่าวสารนะคะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า